ในส่วนของรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์นะครับวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวเหมือนกันยังคงยืนยันนะครับว่าพลิกดูข้อบังคับการประชุมที่สวบอกว่าคุณพิธาไม่สามารถจะเสนอชื่อคุณพิธาโหวตเป็นครั้งที่2ได้ตามข้อบังคับข้อที่41เนี่ย แต่ว่าก้าวไกลเขาบอกว่าดูอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยสามารถเสนอได้ครับนี่สองคนยนตามช่องเลยครับ ดูอย่างถี่ถ้วนแล้วสามารถเสนอคุณพิธาได้ไม่เช่นนั้นการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีครั้งถัดไปก็จะไม่สามารถเสนอได้นี่คือการเสนอเรื่องนายกไม่ใช่การเสนอชื่อนายพิธา นะครับถามถึงกระแสข่าวว่าก้าวไกลเพื่อไทยมีการซื้องูเห่า นะครับจากขั้วรัฐบาลเดิมคุณณัชชาบอกว่าเป็นการออกมาพูดของคุณภูมิธรรมไม่ทราบว่าได้ข้อมูลมาจากไหนมั่นใจในตัวของพรรคก้าวไกล หากการโหวตครั้งที่2ไม่ผ่านเราจะเดินหน้าโหวตต่อในครั้งที่3แสดงให้เห็นว่าการปรับความเข้าใจกับเพื่อนสมาชิกประสบความสำเร็จ หากเสียงสนับสนุนเท่าเดิมหรือยังน้อยอยู่เราก็จะเดินหน้าแก้ไขมาตรา 272 ต่อไป หากการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ที่3ยังไม่ได้คุณพิธาเป็นนายกก็จะเป็นลำดับถัดไปที่ควรจะเกิดขึ้นนะครับมองว่าอาจมีการพลิกขั้วเปลี่ยนข้างทางการเมือง พรรคร่วมผนึกกำลังกันไม่มีทางพลิกไปข้างไหนได้เพราะ188เสียงเป็นเสียงข้างน้อยในสภารัฐบาลอยู่ไม่ได้และเสียงสวหลังจากโหวตก็มีคนออกมาประกาศตัวว่าจะงดออกเสียงตลอดชีวิต คุณณัฐชามั่นใจเลยว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อย188เสียงไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ อันนี้ถ้าทิ้งต่างว่า ไอตอนตั้งเนี่ย188เสียง นะครับของรัฐบาลปัจจุบันบวกกับสว250เขาได้เกิน376เกินไหมเกินถ้าเกินแปลว่าเป็นนายกได้ไหมเป็นได้ ถ้าเป็นได้แล้วจะบริหารด้วยเสียง188เสียงก็คว่ำเข้าเม่าตั้งแต่นาทีแรกๆที่เป็นรัฐบาล คำถามต่อมาก็คือว่าเขาจะเป็น188หรือไปหาพรรคในรัฐบาลที่กอดกัน8พรรคมาเติมเต็มให้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากมุมนี้คุณณัฐชาไม่ได้มอง นะครับซึ่งการเมืองไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านชัดเจนที่สุดครับ ส่วนที่มีการประเมินว่าพรรคก้าวไกลจะพลิกไปเป็นฝ่ายค้านหรือไม่นะครับคุณณัฐชาบอกว่าเรายังจับมือกัน312เสียงหากจะพลิกก็พลิกกันทั้งก้อนเพราะเราจับมือกันแน่นจะพลิกแค่ก้าวไกลพรรคเดียวเป็นไปไม่ได้ ต้องพลิกไปด้วยกันและจะเป็นฝ่ายค้าน312เสียงเป็นไปไม่ได้เลย นะครับไอ้นี้จริงครับเพราะว่าเสียงสส500คนนะฝ่ายค้าน312ฝ่ายรัฐบาล188มันเป็นไปไม่ได้ นะครับแต่ก้าวไกลเพื่อไทยรวมกัน252เสียงจับมือกันแน่นนะครับเชื่อว่าไม่สามารถพลิกขั้วเปลี่ยนได้สิ่งที่ประชาชนที่อยากเห็นก็คือรัฐบาลประชาธิปไตยยืนยันจะไม่มีการปล่อยมือกันอย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็ยังคงเชื่อมั่นกันอยู่ แต่ถึงนาทีนี้แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเชื่อ <laughs> มันไม่ค่อยเชื่อมันเห็นรอยปริร้าวนะครับในทางความคิดนะครับ ว่าคือพอพรรคก้าวไกลก็โหวตครั้งแรกไม่ผ่านแล้วจะต้องโหวตครั้งที่สองคือถ้าโหวตครั้งที่สองแล้วไม่ผ่านแล้วมันหยุดอยู่แค่นี้นะไม่ขับเคลื่อนไปแก้272เพื่อที่จะขอโหวตอีกครั้งหนึ่งโดยมั่นใจว่า272จะแก้ได้และไปโหวตนายกในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นเนี่ย เวลาตรงนี้นะครับที่บอกว่า4สัปดาห์หรือประมาณ1เดือนเนี่ยมันไม่มีกรอบที่ชัดเจน และปัญหาที่สำคัญที่สุดก็คือที่คุณพิธาพูดก็คือว่าถ้า2สมรภูมิโหวตวันที่19แก้272ไม่ผ่านนะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้กับพรรคที่2คือเพื่อไทยตั้งรัฐบาลและให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลร่วมกับ8พรรคการเมืองที่เซ็น MOU กันไว้ครับ ไอ้ตรงนี้แหละมัดเงื่อนตายเอาไว้เลย นะครับไม่เปิดโอกาสให้เพื่อไทยเนี่ยนะ ไปตั้งรัฐบาลได้เองเพื่อไทยจะเอาก้าวไกลไปด้วยหรือเพื่อไทยจะไปหาใครมาก็ตามไม่เปิดช่องเลยครับ ไม่เปิดโอกาสเลยครับ แล้วตรงนี้มันชัดเจนอยู่แล้วท่าทีของสวล่าสุดก็คือว่า ถ้าเพื่อไทย ก้าวไกลเป็นแกนนำร่วมกัน8พรรคขณะนี้เขาไม่เอาด้วยปัญหาที่เขาพูดกันเรื่องของ112เนี่ย นะครับแล้วถ้า ก้าวไกลให้เพื่อไทยไปตั้งแล้วเพื่อไทยยังกอดอยู่กับ8พรรคและยังกอดอยู่กับก้าวไกลสวที่เขาพูดส่วนหนึ่งก็บอกว่าเขาก็ไม่เอาถ้าสูตรนี้เขาก็ไม่เอา ถ้าจะเอามันต้องเป็นสูตรเพื่อไทยกับใคร แต่ว่าไม่ใช่เพื่อไทยกับก้าวไกล ทีนี้ก้าวไกลบอกว่า เรายกให้เพื่อไทยไปตั้งนะแต่เราต้องอยู่ด้วยกันนะ8พรรคเหมือนเดิมนะ อันนี้เพื่อไทยเป็นแกนแล้วอาจจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นไปได้ วันนี้มีข่าวหนาหูอีกเหมือนกันนะครับว่าวันที่19กรกฎาคมนี้ ก็มีความเป็นไปได้ที่จะมีผู้เสนอชื่อแข่งกับคุณพิธาหรืออาจจะไม่มีชื่อคุณพิธาอาจจะเป็นลุงป้อมหรือจะเป็นคุณเศรษฐาจากพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไป นะครับอันนี้ก็คือความไม่แน่นอนก็อยู่ที่การพูดคุยจากนี้พรุ่งนี้ก่อนจะวันโหวตวันที่19กรกฎาคมครับคุณผู้ชมครับ